สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ช่วงเวลาบ่ายบ่ายโมงนะครับหุ้นก็ยังยังคงปิดภาคเช้าอยู่นะครับ ตอนนี้ set ก็ยังคงบวกอยู่ที่ เจ็ดจุดสองห้า จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสามเจ็ด จุดนะครับ แน่นอนยังคงย้ำแนวเดิมราคาเดิมคือ set จะไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ บาทเป็นอย่างต่ำหรือ ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือ สิ่งที่เรามองเอาไว้นะครับ วันนี้ประเด็นก็คือเราจะมาดูการสแกนหุ้นของเรานะครับ ซึ่งเป็นหุ้นที่จะเป็นหุ้นที่ high risk high return high return นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีประมาณ สิบ กว่าตัวโดยที่เราลองมาย้ำดูอีกทีนะครับว่าราคาก็คือตั้งแต่ ศูนย์ถึง หนึ่ง บาทนะครับ แล้วก็มี Bollinger Band แล้วก็มี Parabolic S A R Real Body Green แล้วก็วอลุ่มตั้งแต่ เก้าพัน ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มี Linear Regression นะครับก็ใน หนึ่งร้อย วันนะครับ ก็จะบ่งบอกว่าอาจจะไปที่เท่าไหร่นะครับ กด Save กด Run Screen ขึ้นมานะครับราคาก็จะเห็นว่าอันนี้คือแน่นอนนะครับว่าราคามีการย่อตัวลงมา แต่ประเด็นก็คือว่าเขา พอย่อตัวลงมาแล้วเขาก็มีลักษณะของมีไส้เทียนแท่งเทียนอยู่ด้านล่างนะครับ ก็หมายความว่าราคาในวันถัดไปก็คือวันพรุ่งนี้เป็นวันพุธ วันนี้วันวันนี้วันพุธ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพฤหัสนะครับ ขออภัยนะ ก็จะเห็นได้ว่าราคาก็จะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่จะไปชนตรงจุดที่ อยู่ที่ linear regression ด้านบนก็คือ หนึ่ง บาทกว่าๆนะครับ ซึ่งตัว CIMB นี้ก็แน่นอนครับว่ามีโอกาสจะกลับขึ้นไปที่ หนึ่ง บาทนะครับ โดยราคาล่าสุดน่าจะเป็นประมาณที่เรารับได้นะครับ ก็คือนักลงทุนที่เข้ามาใหม่ก็จะเห็นว่ารับได้ที่ประมาณครับที่จุดหนึ่งไอ้ศูนย์จุดแปดเก้านะครับ หรือ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ ก็ให้เขารันขึ้นไปนะครับ ก็พอซื้อเสร็จก็ให้เขาไหลทำกำไรขึ้นไปนะครับ ก็มีโอกาสที่จะไปที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับสำหรับตัว CIMB ครับตัวถัดมานะครับเป็น MACO MACO ก็ราคาก็ยังคงยืนเหนือนะครับ Parabolic แล้วก็ยืนเหนือตัว Bollinger Band Sideway Up ขึ้นไปนะครับ ยืนเหนือตัวกึ่งกลางของ Linear Regression นะครับ ซึ่งจากที่เรามองมาทั้งหมดในภาพรวมของคลิปของ Channel นี้ก็จะบอกว่าราคาก็จะไหลกลับขึ้นไปที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า หรือ หนึ่ง หนึ่งสอง นะครับ ราคายืนเกินตอนนี้ก็คือราคาก็กำลังจะไหลกลับขึ้นไป เราเข้าลงทุนตอนนี้ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ กับราคาที่จะเทียบเท่าก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ นั่นคือกำไรที่เราจะได้นะครับ ก็คือว่าถ้าเราลงทุนที่ ศูนย์จุดแปดห้า ศูนย์จุดแปดสี่ วันนี้นะครับ และอีกภายในไม่เกิน ร้อย วัน ก็คือว่าอาจจะขึ้นไปเร็วกว่านั้น หรือจะน้อยมากกว่านั้น ก็ประเด็นก็คือเขาจะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง บาทนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตรงนี้ก็คือจุดที่เป็นการสตาร์ทเริ่มต้นของการทำกำไรนะครับ ก็ปล่อยให้ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แน่นอนว่าเป็นหุ้น sideway เราก็สามารถที่จะเก็งกำไรในขาขึ้นได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็อาจจะทำให้เราได้กำไรตามที่เราประสงค์เอาไว้นะครับ ก็คือจาก ศูน จุดแปดห้า ขึ้นไปถึง ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับไอ้ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับก็เป็นที่เราจะทำกำไรนะครับถัดมานะครับตัว B นะครับ B ก็เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าเขาจะเป็น sideway down นะครับโดยภาพโดยรวมส่วนใหญ่จะเป็น sideway down แต่ประเด็นก็คือว่าวันนี้เขามีลักษณะไส้เทียนยาวด้านล่างก็หมายความว่าในวันถัดไปจะมีแท่งเทียนมากกว่าราคาเดิมนะครับจากราคาปัจจุบันก็คือ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับก็จะมีราคาพุ่งขึ้นไป ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ จุด ถ้าท่านคิดว่าทำกำไรได้แค่นี้ท่านพึงพอใจมันก็สามารถที่จะเข้าทำกำไรที่ ศูนย์จุดแปดสี่ แล้วก็ไปขายใน ศูนย์จุดแปดเก้า ก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ จุดนะครับถ้าท่านรับได้ท่านก็ทำกำไรประมาณนี้นะครับตัวถัดมานะครับตัวเป็น AQUA เนี่ยขั้วนะครับ เอ คิว ยู เอ นะครับ AQUA นะครับก็ราคาก็คือเดิมทีนั้นก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับแต่ราคาปัจจุบันนี้ก็คือว่าพุ่งกระโดดขึ้นไปนะครับโดยที่ราคามาเบรกที่ ศูนย์จุดหกแปด นะครับตาม target เดิมก็คือว่าจากเดิมที่เราเคยถ้าสมมติว่าเคยสแกนแล้วก็ target ของเราก็คือเดิมทีก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด แล้วก็ปล่อยให้เขาไหลกระโดดขึ้นมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็ราคาปัจจุบันก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด นะครับแน่นอนว่าตัวนี้ก็คือว่าคือลักษณะการทำกำไรก็เป็นอย่างที่เราคาดการเอาไว้นะครับว่าจากราคา ศูนย์จุดห้าแปด นี้ก็จะพุ่งขึ้นไป ศูนย์จุดหกศูนย์ แล้วก็จะพุ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหกแปด ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด ประมาณนี้นะครับซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันพอมาถึงที่ ศูนย์ จุดสูงสูงสุดของจุดเราก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เขาก็จะ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับเขาก็จะ sideway down ลงมานะครับก็เดิมทีอยู่ที่ประมาณกึ่งกลางก็ sideway ขึ้นไปพอพอถึงจุดสูงสุดเขาก็จะ sideway up down ลงมาเรื่อยๆจนถึง ศูนย์จุดห้าสี่ นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าตัวนี้คือเป็น วี ไอ ลักษณะของหุ้นเป็น วี ไอ ก็สามารถที่จะเข้า take cost ตั้งแต่ราคานี้ก็ปล่อยเขาเขาก็จะ sideway down ลงมาที่ตรงนี้แล้วเขาก็จะ sideway กลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ได้นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่มีอนาคตเป็นหุ้นที่สมควรที่จะเป็น วี ไอ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่เข้าทำกำไรได้แต่ประเด็นคือพอหลังจากที่เข้าตรงนี้เขาก็จะมีการ sideway down ลงมามือก็ขาดทุนนะแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดเราซื้อทิ้งไว้นะครับแล้วเราก็ไม่ต้องการที่จะทำอะไรกับหุ้นตัวนี้แล้วก็ปล่อยเขาค่อยๆไหล take profit ไปเรื่อยเพราะฉะนั้นราคาเดิมจากที่เขามีการ take profit run ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ตรงนี้ต่อไปก็จะมีการ run ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการทำกำไรได้อย่างสวยงามนะครับแล้วแต่ท่านนักทุนจะพิจารณาดูนะครับอันนี้เป็น sideway down เราไม่แนะนำให้ทำ วี ไอ นะครับเนื่องจากว่าราคานั้นก็แม้ว่าจะมีราคาดีดกลับขึ้นมาชนจนกรอบสูงสุดก็จะไหลกลับลงมาที่กรอบล่างสุดเขาก็จะ sideway down ลงไปเรื่อยนะครับราคาก็จะ sideway down ตัวนี้ไม่แนะนำให้ทำ วี ไอ นะครับสำหรับ CCP แต่ว่าแนะนำให้ทำกำไรระยะสั้นก็อย่างที่ เกิดขึ้นมานั่นก็คือประเด็นก็คือว่าจากจุดนี้ปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ศูนย์จุดหกสอง นะครับ ถ้าเราเข้าตรงนี้เราก็มาปล่อยกำไรออกตรงนี้นะครับ หมายว่าเราก็ตัดขาดทุนที่ประมาณ ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ จาก ศูนย์จุดหกหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับ แล้วเราก็ออกจากตรงนี้เราก็ไปเข้าหุ้นตัวอื่น หรือว่าไปอะไรอย่างอื่นก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราเวลาเขาก็จะไหลกลับมาที่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้าหก นะครับ ก็รอเข้า take over ตรงนี้ take take profit ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาก็จะไหลกลับขึ้นไป นี้ไม่แนะนำให้เป็น วี ไอ เพราะว่าเขามี sideway down ถัดมานะครับตัว J GJS นะครับ ตัวนี้แนะนำให้ทำกำไรทำ วี ไอ นะครับ เนื่องจากว่าพอเขาชนตรงนี้เสร็จเขาก็จะไหลชนแถวนี้แล้วก็จะพุ่งขึ้นไปก็ราคาก็จะสูงขึ้นเรื่อยนะครับ ยกโลยกอะไรไปเรื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไปนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสที่จะรับที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับ แน่นอนว่าราคาก็มีโอกาสที่จะไหลขึ้นไป ประเด็นก็คือว่ายังไงก็จะไม่เกินตัวกรอบกรอบ linear regression ตรงนี้นะครับ ก็จะไหลตามกรอบขึ้นไปเรื่อยนะครับ ก็จะลงมาตรงนี้ก็จะลงมาตรง ก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วก็จะลงมาตรงนี้ ประเด็นคือราคาเขายกสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตัวนี้จะต้องแนะนำให้ทำเป็น วี ไอ ก็คือว่าถ้าท่านเข้าตอนนี้ท่านก็ทิ้งยาวได้เลยหมายว่าเข้าตรงจุดที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ก็ไม่ต้องมาเปิดกราฟเปิดตารางดูอะไรทั้งสิ้นนะครับ เขาก็จะไหลราคาขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ศูนย์ อะไรไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือแนวทางในการทำกำไร ตัว พี เอฟ นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้แนะนำว่าเป็น วี ไอ ได้นะครับ เนื่องจากว่าลักษณะ Sideway Up ขึ้นไปของตัว Linear Regression นะครับ ก็ราคาต่ำสุดก็จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาขึ้นไปที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับ ก็เป็นแนวรับสำคัญนะครับ ก็คือว่าถ้านับรับสู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ก็มีโอกาสที่เด้งกลับไปที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับ คือกำไรระหว่างต่ำสุดจุดสูงสุดคือ ศูนย์จุดห้าเก้า นะก็เป็นช่องว่างก็ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาว่าต้องการจะกำไรระยะใกล้ๆชัวร์ๆหรือจะกำไรแบบระยะไกลๆแบบห่างๆแต่ว่ามีลุ้นนะครับ เนื่องจากว่าหลังจากที่เขาพุ่งพุ่งชนด้านบนก็จะไหลลงมาด้านล่าง แล้วก็กลับขึ้นไปด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็ sideway up ขึ้นไปเรื่อยราคาก็ค่อยๆสูงขึ้นไปประเด็นปัจจุบันก็คือหุ้นทุกตัวเนี่ย เร่งรีบเจริญเติบโตนะครับ คือการแต่ละตัวนี่มีการเร่งรีบในการเจริญเติบโต ก็คืออยากจะขึ้นขึ้นไปให้สูงที่สุดนะครับดังนั้นก็ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาดูนะครับว่าแต่ละตัวนั้นเหมาะสมหรือว่าน่าที่จะลงทุนหรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาดู ตัวนี้ sideway down นะครับ ราคาก็คือพุ่งขึ้นมานะครับ ตัวนี้คือ CGD CGD นี้ก็คือว่ามีการกรอบก็คือเป็นขาลงนะครับ ก็ไม่แนะไม่แนะนำให้เล่นนะครับ แต่ประเด็นคือเขาพุ่งขึ้นมาชนกรอบเสร็จตามที่เราเคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆหน้านะครับพุ่งมาชนเสร็จเขาก็จะลงมา เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราก็ตัดขาดทุนเราก็ไปเล่นหุ้นอื่นดีกว่า อันนี้ก็คือความคำแนะนำว่าไปเล่นหุ้นอื่นดีกว่า แล้วก็ปล่อยให้เขา sideway down ลงไป ตัว UPA UPA ก็มีลักษณะเช่นกันนะครับ หมายว่าเขามีลักษณะคือที่จะพอเขาชนด้านบนเสร็จเขาก็ sideway down ลงมานะครับ พอ sideway down ลงมาก็จะมีการต่อต้านให้เห็นว่าฉันยังอยู่นะ ยังคงมีเจ้าอยู่นะก็จะช่วยนักลงทุนทั่วไปได้นิดหน่อยนะครับประเด็นคือว่าเขาก็จะมีการแรงต้านกลับขึ้นมาก็แสดงเห็นว่าถ้าเขามีแรงต้านแล้วยังคงยืนเหนือจุดเดิมพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆตัว linear regression ก็อาจจะกลับด้านขึ้นไปแต่ประเด็นนี้คือว่าเขามีการต่ำลงมาก็หมายความว่าเขาจะมีการต่ำราคาลงมาเรื่อยๆนะครับราคารอรับต่อไปก็ประมาณ ศูนย์จุดสามสอง นะครับก็ก็รอรับที่ ศูนย์จุดสามสอง แล้วกันนะครับก็ทำอะไรต่อไปคือประเด็นคืออ่าเห็นว่าเขาขึ้นมาตอนนี้คือเป็นขาลงขาลงก็ยังคงที่จะเป็นขาลงต่อไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านพิจารณาครับท่านลงทุน พี เอ นี้ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในการลงทุนเพราะมีต้นทุนต่ำก็มีการทำงานที่พอจะเข้าตาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาดูว่าตอนนี้ทุนเขาอยู่สูงเกินไปเพราะฉะนั้นรอสักระยะหนึ่งการลงทุนต้องมีการรอให้ได้นะครับอยู่ให้เป็นรอให้ได้เป็นนักลงทุน เราต้องมีความเขาเรียกอะไรเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็มีความเย็นชามีความ เขาเรียกอะไรเป็นถ้าเป็นนักดาบต้องมีเป็นเป็นนักบาปทบินนักดาบทมินนะครับต้องรู้จักการรอจังหวะเวลาให้เป็นเมื่อราคาขึ้นไปสูงสุดตรงนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะไหลกลับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นราคาก็รอปรับฐานหมายว่ารอรอช้อนก็คือที่ ศูนย์จุดสามสอง แค่นั้นเองก็แล้วเขาก็จะไหลกลับขึ้นไปนะครับตัว อี เอ็ม ซี ก็เช่นเดียวกันประเด็นก็คือเขามีราคาดีขึ้นมานะครับเราก็อย่าไปพะวงกับการดีราคาขึ้นมาเพราะว่าจากกรอบเขาก็บอกว่าเขา sideway down นะครับดังนั้นราคาก็จะ sideway down ก็จะค่อยๆพอขึ้นเสร็จเขาก็จะไหลลงมาตรงจุดเดิมประมาณ ศูนย์จุดสองสาม เขาก็จะดีขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด แล้วก็จะไหลลงไปเรื่อยที่ ศูนย์จุดสอง ต่ำกว่า สองสาม ต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาตอนนี้คือเป็นการทำไรกำไรระยะสั้นถ้าคุณเก็งกำไรระยะสั้นก็สามารถเข้าทำกำไรได้แต่ประเด็นคือตอนนี้เขาอยู่ยอดยอดแล้วอยู่เหนือสุดแล้วเขาก็จะมีโอกาสไหลกลับลงมาเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่แนะนำให้เป็น วี ไอ ก็แนะนำให้ ทำทำกำไรระยะสั้นแล้วก็ออกมาแล้วก็ปล่อยหุ้นเขามีราคาลงไปเรื่อยประมาณนี้นะครับตัวถัดมานะครับตัวนี้ก็ลักษณะเช่นเดียวกันคือลักษณะของเขาก็คือว่ามีแนวโน้มที่จะพุ่งตรงขึ้นมาที่ประมาณ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับพอขึ้นมาที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด ได้เขาก็จะไหลลงไปกับที่เดิมก็คืออยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองสี่ นะครับระหว่างนี้ก็คือถ้าต้องการทำกำไรเขาก็จะทำกำไรระยะสั้นตัวนี้ก็เหมาะแก่การทำกำไรระยะสั้นอย่างสูงนะครับเห็นว่าวอลุ่มเข้ามาเมื่อวานอย่างมากมายจนวันนี้ก็มีวอลุ่มนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็จะยืนพื้นอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดสองห้า นะครับก็รอจังหวะที่จะพุ่งทำกำไรขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าท่านมีเงินทุนพอประมาณสักเล็กน้อยก็เข้ามากะเก็งกำไรก็ประมาณก็จะขึ้นจาก ศูนย์จุดสองห้า ขึ้นไป ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับโดยสูงสุดของก็คือ ศูน ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองเจ็ด ก็เป็นแกลบว่างประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ถ้าท่านเก็งกำไรประมาณนี้ท่านก็ลองเข้าดูนะครับ ราคายังไงก็จะต้องวิ่งกลับไปขึ้นไป พอถึงจุดสอง ศูนย์จุดสองเจ็ด ก็จะวิ่งลงมานะครับนั่นอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนักทุนจะพิจารณาดูนะครับ ตัว Q Q เอ คิว นะครับ ทีนี้ก็มาดูที่ เอ คิว ลักษณะก็คือว่าแน่นอนว่าตอนนี้ก็ราคาก็ต้านทานอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ก็ต้านทานมาหลายวันเหลือเกิน ประเด็นก็คือว่าเขาก็อยู่โซนบนของ Bollinger Band แล้วก็มีโอกาสกลับตัวขึ้นไปที่ Linear Regression ก็คือว่า ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์หก นะครับในราคาสูงสุดที่เราต้องการก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก แน่นอนกราฟบอกเราอยู่แล้วว่าเขาจะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ในสักวันในไม่เกินร้อยวันนี้นะครับราคาก็จะค่อยๆ sideway ไปทางด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเก็งกำไรนะครับวันนี้ก็คือว่าราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เราก็เข้าซื้อหรือราคาตกมาที่ ศูนย์จุดสาม เราก็เข้าซื้อ เพราะว่าราคาที่เราเก็งกำไรกำไรไว้ก็คือราคาที่เขาจะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ฉะนั้นทุกคนก็ซื้อเอาไว้แล้วก็ทิ้งเอาไว้ก็หลับตาจนกว่าจะถึงขึ้นถึง ศูนย์จุดศูนย์หก เราพอถึง ศูนย์จุดศูนย์หก ท่านก็อย่าลืมขายเทกำไรออกไปนะครับ ก็ประเด็นคือว่ามันมันต่างกันกำไรมันก็ต่างกันเยอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องจับตานะครับ ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เขาขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ท่านก็อาจจะทำกำไรโดยการที่ขายเทขายไปหรือ short turn เข้าไปนะครับนั้นตัวในหุ้นก็จะมีโอกาสที่จะไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หก แน่นอนนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับนะว่าราคาจะขึ้นขึ้นลงลงอะไรประมาณนี้ แต่ประเด็นคือเขามีโอกาสที่จะไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ โดยที่ราคาก็จะค่อยๆไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ คือหมายว่าขึ้นจาก ศูนย์จุดศูนย์สี่ ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หก โอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ก็รอตั้งแต่ที่เขาขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ได้ก่อน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้นะครับ แต่ประเด็นคือว่าเขายังคง ค่อยๆ sideway ขึ้นไป อาจอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาสักระยะหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เข้ามาแล้วถามว่าเมื่อไหร่ เอ คิว จะได้ครับอาจารย์ เมื่อไหร่จะได้ครับ Channel Admin เมื่อไหร่จะได้คะประเด็นก็คือว่าอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ก็คือประเด็นก็คือว่าเราจะต้องหนึ่งรอระยะเวลาสองต้องมีการพ้นข้ามตัววอลุ่มมากมาย แล้วก็ประเด็นคือตอนนี้กราฟเขายังคงมีอนาคตจะพุ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หก เราก็ต้องรอเวลานั้นให้เป็นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดประเด็นเขาเขายังอยู่ในกรอบ คือว่าเขาจะลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม กรอบล่างยังไงเขาจะเด้งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วก็อยู่โซนบน ยังไงก็มีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ถ้าไม่ไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หก เองก็คือว่าถ้าเราลงทุนตอนนี้ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เราก็ยังถือว่ามันไม่ได้ไม่เสียทั้งด้านกำไรนะครับ ไม่ขายไม่ขาดทุนนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ